คืออยากให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาก็ทำไว้นะคะว่า บ้านเราเมื่อก่อนมันก็ไม่เป็นอย่างนี้อยู่แบบ ไม่มีความกังวลนะคะอยู่แบบสบายใจแต่หลังจากที่เขาจุดระเบิดแล้วเนี่ยบ้านก็มีอาการแตกร้าวทรุดลงไปเรื่อยๆซึ่งการที่จะอยู่ในบ้านมันก็ไม่มีความสบายใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือบ้านมีอาการทรุดหรือมีอาการลั่นอย่างเงี้ย ค่ะบริษัทไม่มีเสียงตอบรับเลยค่ะหลังจากที่เขามาเจรจาวันนั้นที่ว่าให้10,000แล้วเขาก็บอกว่าเขาโยนให้ทางจังหวัด ให้ทางผู้ว่าเขาบอกว่าให้ คุยกับทางผู้ว่าเองเลย ค่ะ
แล้วล่าสุดเห็นว่าจะไปยื่นหนังสือกับใครอีกคะ
ยื่นให้จังหวัดทหารบก วันศุกร์เนี่ยค่ะว่าจะชวนชาวบ้านที่เดือดร้อนไป เพราะว่ายื่นมาหลายหน่วยงานแล้วไปยื่นที่คสช.นะ ให้ท่านเร่งรัดหรือว่าช่วยเหลือ เร่งรัดหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ลงมาช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
อันนี้ได้มอบเจ้าของเรื่องคือพลังการจังหวัดเนี่ย ทำเรื่องไปที่ส่วนกลางแล้วก็ให้ตามเรื่องไปแล้วนะครับ ให้เขาออกมาให้คำตอบชาวบ้านแต่ว่าในพื้นที่เนี่ย จังหวัดก็จะให้อำเภอเข้าไปดู ว่าจะไปช่วยเบื้องต้นได้ยังไง ใน คือจะทำให้เป็นระบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งให้เสร็จภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยคือระบบการช่วยเหลือเนี่ยมันต้องตีเป็นตาราง ตารางคือตารางในกระดาษเนี่ย ว่าถ้าเกิดภัยอย่างเนี้ยหน่วยที่ต้องมาช่วยมีหน่วยไหนบ้างและยอดที่ช่วยเหลือเนี่ยเท่าไหร่ขณะนี้มันยังไม่ได้ทำ ก็จะทำให้เป็นมาตรฐานต่อไปว่าจะเป็นไฟไหม้ฝนตกอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องใช้ตารางนี้ นะครับมันจะได้ช่วยครบว่าปมจ.จะสงเคราะห์ได้เท่าไหร่อาคารร้าวเนี่ยปภ.เข้าไปช่วยได้เท่าไหร่ แล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องพลังงานจังหวัดเนี่ยจะเข้าไปช่วยยังไง เนี่ยมันได้เสร็จแล้วก็รวมเฉพาะเรื่องยิ่งก็คือท้องถิ่น